สวัสดีค่ะสวัสดีครับชื่ออะไรคะไอคีก๊อฟไอเลวไอนาด้านไอคีก๊อฟไอเลวไอนาด้านมีเวลา5นาทีนะคะเชิญไอคีก๊อฟไอเลวไอนาด้านลงมือได้เลยค่ะวันนี้ไอคีก๊อฟไอเลวไอนาด้านทำอะไรให้เราชิมค่ะทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใครวันนี้ไอคีก๊อฟไอเลวไอนาด้าน มา้ใหเรชิก็จะเอาแตงโมนี้นะครับมาจุ่มลงไปในน้ำเชื่เหลวนั้นนี่คือแตงโมของเรานะครับโอ้ลูกปรกแจเลยเ้าหัวผมเลยนะครับก็คิดว่าใส่หัวผมลงไปนะอะไรแบบนี้โอเคใส่ลงไปหมดโอ้โหทุกคนเออโอ้โหสุดยอดเลยโอ้ทุกคนครับดูนั่นสีมันเดือดใหญ่เลยนะมันเดือดเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนน้ำชาเขียวที่เดือดเลยนะแต่อันนี้มันเป็นน้ำว้าวเย็นนะครับเย็นกว่าน้ำแข็งอีกนะทำเสร็จละ ที่แตกเฮ้ยอ่ะอืมแซบดีนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน